บทต่อไปบทที่13บสามพระคาถาชินมัญชรชายาสนาคาตาโพธาเชตาวามารังสวา,านังจตุสจาสพังละสังเยปิวิงสุนาราสภา ตานหัางการาทะโยพุทธะอัตวิสตินายกาสเพปติติตาไมาหัางมาทะเกเตโมนิสาราสิสปฏิติโตไมหัางพุทโธธรรมโมทวิโรจเนสรังโคปติติโตไมหัางอุเรสาภคุณาการูหาทะเยเมยอนุรุธโธสาริปุโตจะทักกินเนกนัญโยปิติภากขสมิงโมคกคลานุจาวามะเกทัก,ททกินเนสวนาวเนไมหัางอสุอันัลทะลาหุโร กาสะโปจามหานโมอาภาสุ้งวามะโซตะเกเกสันเตปีเถพาคัสมิสุริยวะปะพังกะโรนีสินโนสิริสั้างปโนโซปิโตโมนิปุงเขวโกมารกัสสะโปเทโรมหิสิจิตตวาทโกโซมัยห้งวาทะเนนิจังปฏิทสิีกุณกะโรปโนอังคุดิมารูจูปารีนันทสิวริเทระปัญชอเมชาตานารเตติลังกามมมาสิสาสิติมหเทระ Vì chị ta chỉ là xã hoa ca yê tê, sĩ tỷ ma ha thê la, chị ta văn tội, chị nộ là xã trang, ta xỉ lập mang kỳ số dân, chị ta... อาตานังบูเดตัวอติตังขิเนเมตาสุตังกังทันจะังกว่าจะตัวสีวามีอังคุลิมารักังขันธโมละปริตัญจะอาตานาติยะสุตังกังอากาเสชาธานังอาสีเสสะปะการสันติตาเชนาวารสังยุตตาสตาปามามารังกตาวตาปิตาทิสัจตาภะหิราชตุปัทวาอาเสสะวินิยังยันตุวนันตาเชนะเตชะสาวะสตุมีสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญเชเรเชนะปัญชะรามาชะหิวิหาน ตังมหิตาเรสัทธาประเด็ตุมังสะเพเทมหาบริษัทสพาเอเจวามันโตสุโตสุราโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโคสังฆานุภาเวนะชิตันตะราโยสัทธามานุภาวะปาริโตจารามิชินาปัญชเรตีเตบททีสิบสี่พาหูมหากา พาหุสหสมาพิเนมีตาสาวุทานตังครีเมคารังอุทิตโครัจเซนารังทานาทิธามวิธินาทิตาวามุนินโทตันเตจัสสะภวตุเตชยมังคารานีมาราติเรกมาปโยทิจัสสะภราติงโคระมบนาระวะคามาคมาธาทยาคังกันเตสุทันตวิธินาทิตาวามมนินโทตันเตจัสสะภวตุเตชยมังคารานี နာရာဇေလေငာဇဝရငတိမတဗူတံသဝကိတကမ္မစနေဝသုသာရုနန္တံမေတံပုเสကဝိသီနာ ชืตาวามุนินโทตันเตจัสสะปววตุเตชายามังคารานีโอเคตาคจัมมติหาสุธารุนันตังเทวันติโยธนะปะทังโคดิมารทวันตังอิทีพิสรักรตัมโนชืตาวามุนินโทตันเตจัสสะปววตุเตชายามังคารานีกาตาวานาคาธรรมุทารังอิะคาพินิยาจินจายาทุทวชนัง แชนาการยมมัชเชสันเตนะสุมวิธินาชิตตวามุนินโธตันเตชาซาภาวาตุเตชัยมังคารานีสาจังวิหะยัมมติสาจากวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตามันังอาทิอันตัภูตังปัญญาปฏิภาชนะทิโตชิตตวามุนินโธตันเตชาซาภาวาตุเตชัยมังคารานีนันโทปนันทับูชาคังวิปุถังมาหิติงปุเตนะเท ระพุะเคนาถ้ามะปัญโตอิทุปเทสวิธินาชิตาวามุนินโททันเตจัสซาภวตุเตชยามังคารานีโธคาหะเทติพุชเคนสุธาธาทัตงพระมังวิสุจุติเมธีปกาพิธานังยานาคเทนวิธินาชิตาวามุนินโททันเตจัสซาภวตุเตชยามังคารานีเอตาปีพุทธาชยามังคาราตคาทายวะชโนทินทิเนสารเตมตันทีหิตวานเน กวิปิธานิจุปาตาวานิโมข้างสุข้างอัติกมยนาโรสปัญโยมาหาการุณีโกนาทุหิตายาสภะปานินางปูเรตวาปารมีสปะปโตสัมโพธิมุตมังเอเตนะสะเจวะเชนะหัวตุเตชัยมังคารังชัยันโตโพธิยามูเรสักยานังนานทิวตะโนยวางตะวังวิชโยหิตายาสุชัยมังคารีอาราชิตปันนังเกสิเสปเทวีโปคาเล อาภิเศกเกสาพัพุทธานังขะปะโตปะโมทเตโสนาคะตังสุมังคารังสุปะพะตังสุโมติตังสุขะโนสุโมโตจายสุเยทังพระมาจริสุปะทาเขนังกายากรรมังวาจากรรมังปะธาเขนังปะทาเขนังมโนกรรมังปณนิธิเตปะธาเขนังปะธาเขนังนิกันตวานารพันตาเท บาทาเขนเอพาวตวสาปมังคารังราคันตสาปเทวตาสาพะพุทธานุภาเวนะสาพะธรรมานุภาเวนะสาพาสังฆานุภาเวนะสดาโสทีพระวันตูเตบทที่สิบห้าปฏิทานะคาถาญาเทวตาสัตติวิหารวาสีนีทุเปาเรโพธิาเรตาิฮงตาเฮง แต่ธรรมะทธอในนาพระวันตูปูชิตาโซทิงกาโรนเตทาวิหารมันเทเรเทราจามาชานวกาจะพีขโวสศรามิคาธานาปฏิอุปัสกาข้ามาจะเทสานิข้ามาจะอิสราสปานาปูตาสุขิตาพระวันตุเตชาราปูชาเยปิจะอันุสัมภวาสเสธาชาธาอัฐโวปปาติกาในียในกลางธรรมะว่ารังปฏิจเตสเปเปโทกาสการรนตูสังขยัง ธ่าตัวเจรังสัตังธรรมโมธรรมะธาราจปุขาสรสังโฆโหตุสัมมาโควะอาทายาจาหิตายาจาอัมเฮระกาตุส,ทมมสัทธรมโมสเพปิธรรมะจาริโนโวติงสปัปปาบุเนยามาธรรมเมอาริยาภเวท,ทิเตปสัสนาโหตุสเพปิ สาเพปิปานิโนพุทธสาเสนสมัมมาทังปรวชนโตกาเลเทวุปวัสสโตว,วุธิภาวายาสัสตานังสัมมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจัตตาราชัานิจังราคัติปุทตตังเอวังธรรมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสาพสาพธาบทที่16เทวาตาอุยโยชนะคะาถา ทุกขปตาจะเนทุคาพยาปตาจะเนพยาโสกาปตาจะเนโสกาโคตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาทำให้สัพาัตังกุญยาสัพาังสัพเพเทวานุโมทันตุสรบัตสัปติสิทธิยาทานังทัตันตุสัทธายาสีลังระขันตุสัพพะถาภาวนาปิรตาโคตุ คาชาตโตเทวตาคตาเทวตาคตาบทที่สิบเจ็ดสุมังคาราคาถาหอนโตสะพังสุมังคารังราคาโตสะพเทวตาสหพพาพุทานุภาเวนัสติหอนโตนิลันดารังหูตโสะพังสุมังคารังอราคาโตสะพเทวตาสะพธัมมานุภาเวนัสตโหอนโตนิลันดารังหอตโตสะพังสุมังคารัง ອະຣາຫັງໂຕສະພະເທວະຕາສະພະສັງຂານຸພາວນສທິໂຫໂຕນິຣັຕ สัพเพผู้ทายพระปัตตาปัญเจการนจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะระคั่งปัญธามิสัพพโสสัพเพผู้ทายพระปัตตาปัญเจการนจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะระคั่งปัญธามิสัพพโสสัพเพผู้ทายพระรัตตาปัญเจการนจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะระคั่งปัญธามิสัพพโสสัพเพผู้ทายพระปัตตาปัญเจการนจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะระคั่งปัญธามิสัพพโส สัพเพผู Saint ้ทายพระปัปตาป็นเจกานานจาะยังพระรังรหันตานันเจตเชนาระข้างปันธามิสัพพโซสัพเพผู้ทายพระปัปตาป็นเจกานานจอะยังพระรังรหันตานันเจตเจนาระข้างพันธามิสัพพโซสัพเพผู้ทายพระปัปตาป็นเจกานานจอะยังพระรังรหันตานันเจตเชนาระข้างปันธามิสัพพโซ สัพเพุทธาภระปัตตาบาลเจกานันจะยังพระรังรันตานันจะเตชนารักขังพันธามีสภาะโส โดยอนุภาพแห่งศัสนาอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงฆ์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระริษและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีเก่ข้าพเจ้าขอยพ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอหเข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอเทเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนตรธรรมเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาและโปรดอนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า ละวัตถุมงคลภาพปิตายอดเศรษฐีเออหล่านีเศรษฐีเหล่้ว่าโคร8หกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งภาพผลิตจงสําเษษร็จศักดิ์สิทธุประการเทิงบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์จเจริญจิตตาภาวนาขอถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาของคนบญน,นี้จงส่งถึงผู้มีจิตสธาร,สนนรุ่มสวดมนต์เจริญจิตตาภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากน่าจะไปทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้น ประสบความสําเร็จเจริญรุ่งเรื่องในหน้าที่การงานชานะตุอุปรักและมานทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทนายสารสมบัติบริวาลสมบัติมีดวงตาเห็นทรรมสำเร็จในการเทววิปสัสสน,นกากรรมาฐานเกิดปัญญาญาและ,จะเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสคืออายุวันนาสุขาพระราเทินขออนุโม,มทานาบนุญกับครอบครัวจ้าเศรษฐีทุกท่านด้วยครับ